One two three four
แดนแคว้นดงพงป่าดง ซับซ้อนและละลาม สุดตาป่าดง พฤกษ์พงลำห้วยทาง เสียงหวานวิหกไพร สุดแสงในแคว้นแดนป่าดง สิงคอนยืนอยู่ไกล บุพา เลี้ยวหาชมดอกน้อยใหญ่ ดอกงามสวย อบอวล แดน นี้ดังมีเวทมนต์ สวยล้นดังเชิญชวน ภัยเบียดเสียดสี เหมือนดนตรีคร่ำครวญ หวานล้วนชวนรื่นรม
นั่นก็คือเพลงวนาสวรรค์เป็นผลงานของคุณพยงมุกดานะฮะ เพลงนี้ผมรู้จักเพราะว่าวง The Impossible เคยนำมาบรรเลงมาร้องแล้วก็เป็นเพลงที่เพราะเพลงหนึ่งนะฮะแต่อาจจะไม่ได้ดังเหมือนเพลงเป็นไปไม่ได้ หรือเพลงขาดเธอขาดใจอะไรทำนองนี้แต่เป็นเพลงเพลงหนึ่งแหละที่วัยรุ่นยุคผมเนี่ยจะรู้จักแล้วก็ชอบ มันเป็นจังหวะบอสโนวาฟังแล้วเย็นๆนึกถึง ภูเขาทะเลนะฮะนึกถึงเวลาที่เราไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่คือสมัยเด็กๆเนี่ย ผมจะนั่งในรถผมจะนั่งข้างหน้านะคุณแม่กับน้องชายจะนั่งข้างหลังแล้วคุณพ่อจะเป็นคนขับ แล้วก็เราก็จะมีเทปคาสเซ็ต ของ The Impossible เนี่ยเปิดไปในรถแล้วก็เล่นมันวนตลอดทั้งทริปเลยส่วนใหญ่คุณพ่อจะพาพวกเราไปชะอำ <laughs> ผมเชื่อเลยครับว่า วัยรุ่นอย่างผมเนี่ยรุ่นเดียวกับผมเนี่ยจะมีประสบการณ์แนวนี้นะฮะเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์เหมือนผมช่วยกรุณาคอมเมนต์มาด้วยนะครับ เพลงนี้ผมมาทราบทีหลังว่า ได้เคยถูกบันทึกเสียง ก่อนที่ The Impossible เนี่ยจะนำมาร้องเนี่ยโดยสมยศทัศนพันธ์แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่แบบฟังแล้วเฉยเฉยมันจะออกแนวคาวบอยแบบเนี้ยตึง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  แด
แคว้นดงพงป่าดอน
คอร์ดเคิร์ดอะไรนี่เชยแบบคนละเรื่องกับเวอร์ชันของ The Impossible เลย ลองไปฟังดูเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้นะฮะแปะลิงก์ไว้ข้างบนทั้งเวอร์ชันของ The Impossible ของ The Im นี้น่าจะราวๆปี 2514 2515 ส่วนเวอร์ชันของคุณสมยศทัศนพันธ์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาบันทึกในปีไหน น่าจะ 2,500 ต้นๆมั้ง มันแสดงให้เห็นถึงอะไร แสดงให้เห็นถึงความเป็นอัจฉริยะของทั้งคุณพยงมุกดาผู้ประพันธ์เพลงนี้ แล้วก็ความเป็นอัจฉริยะของคุณประจินทรงเผ่า ผู้เรียบเรียงแล้วก็ใส่ chords เพลงนี้ ผมเข้าใจเอาเองนะฮะว่าคุณประจินทรงเผ่าเนี่ยเป็นคนที่ arrange เพลงของ The Impossible เกือบทั้งหมด ถ้าข้อมูลที่ผมเข้าใจนี้ผิดพลาดประการใดเพื่อนๆคนไหนทราบก็ช่วยแก้ไขด้วย แต่ผมเข้าใจอย่างนั้นจริงๆว่าวง The Impossible เนี่ยคุณประจินทรงเผ่าเป็นคน arrange นะฮะมันก็เลยสามารถที่ทำให้เราได้เห็นว่าเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยถึงแม้คนแต่งอาจจะไม่ได้ชำนาญเรื่องดนตรีเท่าไหร่ แต่ชำนาญในเรื่องของภาษาแล้วก็ทำนอง ถ้าได้มาเจอมือ arrange ฉมังฉมังอย่างคุณประจินทรงเผ่าเนี่ยมันจะสามารถทำให้ เพลงเพลงนั้นเนี่ยกลายเป็นเพลงที่โอ้โหไพเราะอย่างที่ใครๆก็คิดไม่ถึง ลองคิดดูสิฮะถ้าคุณเป็นวัยรุ่นในยุคสมยศทัศนพันธ์มาฟังเพลงเนี่ยวนาสวรรค์เนี่ย แล้วหลังจากนั้นอีก5ปี10ปีต่อมา คุณก็มาฟังเพลงเดียวกันเนี่ยแต่ใน arrangement อีกแบบหนึ่ง คุณจะรู้สึกยังไงสำหรับผมเองผมรู้สึกทึ่งทึ่งทั้งตัวคนแต่งคือคุณพยงมุกดา แล้วก็ทึ่งทั้งความสามารถของคุณประจินทรงเผ่า <laughs> มือ arrange นะฮะอันนี้คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของเพลง ถ้าเราใจกว้างในฐานะของเจ้าของสิทธิ์เพลงนะฮะสมมุติถ้าผมเป็นแกรมมี่หรือผมเป็น RS หรือผมเป็นผู้ประพันธ์เพลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเป็นผมนะ ผมจะให้เพลงเหล่านั้นให้กับ นักร้องหน้าใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆเนี่ยได้ cover เพื่อที่เพลงเพลงนั้นเนี่ยจะได้เป็นอมตะ <laughs> ครองใจ มหาชนอยู่ตราบชั่ว มี มนุษย์อยู่ในโลกนี้ ไม่งั้นเพลงมันก็จะตาย อย่างเพลงเพลงหนึ่งผมจำได้ คุณแม่เคยเปิดให้ผมฟังตอนเด็กๆ ร้องโดยเติบพันงาม ชื่อเพลงร้อนร้อนเสน่ห์ ร้อนแดดที่แผดที่เผา ยังพอหลบเข้าใต้ร่มพฤกษา แต่ร้อนรักนั้นหนักอุรา ไม่รู้ว่าจะหลบไปแห่งใด โอ้เพลงนี้ผมชอบมาก แต่เป็นที่น่าเสียดายเพลงนี้ไม่ได้ถูกนักร้องรุ่นหลังๆนำมา cover เพลงนี้สุดท้ายผมเชื่อนะฮะว่าก็คงจะ ตายจากไปพร้อมกับความทรงจำอย่างคนรุ่นผมนี่แหละ ผมไม่ทราบว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่มีใครบ้างที่รู้จักเพลงร้อนเสน่ห์ของเติบพันงาม ห้างแผ่นเสียงตอเง็กชวนเป็นผู้ผลิต <laughs> เป็นต้นนะเหล่านี้เป็นต้น วันนี้เพลงลืมของเบิร์ดกับ HEART ลืมแล้วยายเจ้าเอ๋ยอาจจะเป็นที่ครองใจของ ผู้ฟัง หลายรุ่นนะฮะรุ่นพ่อรุ่นลูกรุ่นหลาน แต่ถ้าเกิดเพลงลืมไม่ได้ถูกนำมา เขาเรียกว่า ฉายซ้ำนะฮะ rerun หรือ represent อีกครั้ง replicate อีกครั้งหนึ่งเนี่ย โอกาสที่เพลงลืมจะหายไป จากความทรงจำของผู้ฟังก็มีสูงนะครับ อันนี้ก็เลยอยากจะมันเป็นความรู้สึกของผมนะฮะคือถ้าเกิดผมเป็นผู้ที่มีอำนาจ ผู้ที่สามารถออกกฎระเบียบบ้านเมืองได้ผมก็จะกำหนดเลยว่าใครก็ตาม ที่อยากจะนำเพลงของศิลปินหรือของผู้ประพันธ์ท่านใดเนี่ยไป cover ผมจะกำหนดราคากลางไว้เลยนะฮะไม่ว่าเพลงดังเพลงไม่ดังเนี่ยราคาเดียวไปเลย เหมือนอย่างที่ iTunes เขาทำกับเพลงผมจำได้ว่าครั้งหนึ่ง สตีฟ จ็อบส์เขาเคยกำหนดราคาเพลงไม่ว่าใครจะดาวน์โหลดเพลงดังหรือเพลงไม่ดังเนี่ยจากไอ้ Apple iTunes เนี่ยเขาจะคิดเพลงละ99เซนต์ <laughs> อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าผมได้ยินเขาเล่ามาอีกทีหนึ่งผมว่ามันก็แฟร์ดีนะฮะ เพื่อที่ว่าหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยเพลงจะได้ถูกนำไปเผยแพร่ นะครับแล้วก็ผู้ประพันธ์ก็ได้ รับค่าตอบแทน อย่างที่สมควรจะได้รับนะฮะมากน้อยผมว่าก็เป็นประเด็นที่ต้องมาถกกัน แต่ก็อีกนั่นแหละถ้ามันตามอำเภอใจสมมุติว่าผมชอบเพลงนี้แล้วผมก็ไปคุยกับทางค่ายเพลง เนี่ยผมอยากเอาเพลงนี้มา cover เขาบอกได้ครับคุณ HEART เท่าไหร่ครับผมขอ 200,000 <laughs> โอกาสที่ผมจะเอาเพลงนั้นไป cover ก็อาจจะน้อย <laughs> เพราะว่า 200,000 นี่มันเป็นเงินที่เยอะมากนะแต่ถ้าเกิดมันมีกฎ จากเนี่ยเบื้องบนจากรัฐบาลหรือจากอะไรก็แล้วแต่จากสังคมเนี่ยกำหนดเลยว่าทุกเพลง cover นะจะดังหรือไม่ดังจะยาวหรือสั้น ถ้านำไปใช้จะต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ สมมุติเพลงละเท่าไหร่เพลงละ 5,000 นะเพลงละ 10,000 อย่างนี้ก็โอเคนะก็พอไหว <laughs> เพลงนั้นก็จะมี การยืดอายุต่อไปนะฮะอันนี้เป็นแค่ความเห็นของผมนะครับ ถูกผิดยังไงก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนโอเคสำหรับคลิปนี้ที่ผมทำเนี่ยผมใช้กีตาร์ Martinez Etude C ราคา 6,500 บาทเล่น เพื่อที่อยากจะ demonstrate ให้ทุกท่านทราบว่า กีตาร์จะถูกจะแพง มันไม่สำคัญเท่ากับความตั้งใจ เล่นนะฮะ เหมือนอย่างที่เขาบอกอะไรนะ กิ่งไม้ ในมือของจอมยุทธก็อาจจะเป็นอาวุธนะที่ทรงประสิทธิภาพได้ ขอเพียงแต่ว่าให้คุณใช้มันนะครับแล้วก็ใช้มันอย่างจริงจังนี่อย่างกีตาร์ตัวเนี้ยผมมักจะแนะนำนักเรียนหรือคนที่สนใจจะมาเล่นกีตาร์หน้าใหม่ๆเนี่ยให้ซื้อเพราะหนึ่งผมคิดว่าราคามันไม่แพง2คุณภาพดี ถึงแม้มันจะไม่ใช่ไม้จริงนะฮะที่เห็นอยู่นี่เป็นไม้ลามิเนตนะไม้อัดแต่เดี๋ยวนี้ผู้ผลิตเขาทำดีมากนะฮะ ผมขายตัวนี้ไปหลายหลายหลายให้กับหลายคนแล้วฮะแล้วก็แต่ละคนที่ซื้อไปนี่ก็ชอบนะครับยังไม่เคยมีใครมาวิจารณ์หรือมาตำหนิ <laughs> อย่างนะ ก็แนะนำครับใครสนใจอยากจะเล่นกีตาร์อยากจะหัดกีตาร์นะครับลองมาดูลองมาเล่นก็ได้ไม่ซื้อผมไม่ว่านะครับก็อย่างน้อยก็ได้มาสัมผัส หลายคนสงสัยว่าคอกว้าง คอแคบ มีผลกับการฝึกกีตาร์ไหม ไม่ครับ คอกว้างหรือแคบเนี่ยมันห่างกันไม่กี่มิลลิเมตรครับ มันไม่สร้างความแตกต่างเท่าไหร่หรอก สำคัญที่สุดคือคุณ มีเวลาให้กับมันเท่าไหร่มากกว่าที่จะมาโทษความกว้างหรือความแคบของคอกีตาร์ ที่จะมาเป็น อุปสรรคกั้นขวางกีดขวางไม่ให้คุณเนี่ยเป็นมือกีตาร์ ที่คุณอยากจะเป็นนะฮะเอาย้ำกันอีกทีนะครับ ผมตั้งใจที่จะทำเพลงเหล่านี้เพลงโบราณเพลงเก่าๆที่ ใกล้จะถูกลืม นำมาเสนอในรูปแบบของการ เล่นกีตาร์พร้อม chords ง่ายๆเพื่อที่เพื่อนๆหลายคน จะได้เล่นตามนะฮะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะชอบแล้วก็ถ้าชอบแล้วก็กรุณาบอกต่อหรือแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
กระต่ายไม้จันทร์ แม้ไกลกันสุดสายตา เพียงมองดูจันทรา อุ่นในหัวใจ เมื่อมองแสงจันทร์นวลใหญ่อยู่ไม่รู้นาย ส่งภาษาหัวใจ ผ่านขอบฟ้าไกล ไกลกันจะสักเพียงใดได้พบได้เจอ ใครมาเป็นตัวเราคงเหงาใจ มองไปไม่พบเธอ